สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวบึ้งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่14 นะคะ พี่พี่จ๋า14 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะของ วันที่ 12 นะคะ ผลที่ออกก็คือ 7 3 1 6 5 1 นะคะ ผลที่ออก 4 ตัวก็คือ 1651 นะคะ พี่ๆจ๋า1651 เนาะเดี๋ยวเรามา1651 1 มา 5 มานะคะสำหรับในชุด 4 ตัวนะคะ ก็เข้าบนไปนะคะพี่ๆจ๋า6ออก 651 เนาะมาใน 1551 นะคะ เข้าไปนะคะพี่ๆจ๋า51 นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่นำชุดนี้ของแอดไปเป็นแนวทางเนาะ ส่วนมากจะมาแค่เด่นเนาะวันนี้มาตัวจับคู่ในวิน4ตัวเลยนะคะ ตามกันต่อเลยแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่แล้วแอดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่ 14 นะคะ ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแอดให้ชุดสายวิ่งสายรูดไปตัวเดียวด้วยนะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ 7 3 1 6 5 1 นะคะเดี๋ยวเราเอาผลนี้ มาคำนวณต่อนะคะ7 บวก 1นะคะ กับ 8 ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะพี่ๆจ๋า กดเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันชุด4ตัวนี้จะมาอีกหรือเปล่านะคะ ถ้ามาก็ ยินดีด้วยอีกนะคะ พี่ๆจ๋าเรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ว่าตัวไหนจะมานะคะ ได้8236นะคะได้8236เด้อพี่น้องจ๋า มาดูกัน ใครชื่นชอบก็ จับชุดวินในนี้นะคะ ชุด4ตัวนี้นะคะบางทีพี่ๆทางสปป.ลาวก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ จับในตัวเด่น4ตัวนี้เพราะว่าของรอบๆที่ผ่านมานะคะก็จะไปเข้า ทางลาวนะคะ6ตัวเนาะ6ตัวล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะเหมือนรอบนี้ก็ไป09นะคะทางสปป.ลาวเรา ทางไทยบางพื้นที่เนาะ38นะคะก็มาเข้า ล่างของ6ตัวนะคะมารอบนี้ค่อยมาทาง4ตัวนะคะลุ้นกันรอบนี้เนาะว่า จะมาหรือเปล่านะใจใครชื่นชอบชุดนี้ จดไว้แค่ไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปอีกชุดหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าแอดจะไปอีกชุดหนึ่งนะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ ไปกันต่อกับชุดนี้นะ สำหรับในชุดนี้แอดให้ไปวิ่งรูดที่2ไม่มานะคะวันนี้ไม่มาพลาดไปนะคะต้องกราบขอโทษด้วยที่ผ่านมาก็เข้ามาตลอดเนาะ เข้ามานะคะ7ก็คือ สำหรับที่ตัวนี้มา แต่ว่า2ในรอบนี้2หลุดนะ2หลุดนะคะทีนี้มาตามกันต่อของวันที่14นะคะ14พฤศจิกายน2568เนาะเดี๋ยวเราเอาผลที่ออกนะคะ มาหาแนวทางกันต่อ7 3 1 6 5 1ช่วงนี้จะเป็น2มาตรงนี้จะเป็น7มา แต่ว่า7บางรอบก็จะมา ในทางลาวนะคะมาดูกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะ ตรงนี้จะเป็น1นะพี่ๆจ๋า ตรงนี้จะเป็น1นะโทษทีค่ะ แอดเขียนผิด เป็น1 1แล้วก็4นะคะ4 5 6ก็เท่ากับ6นะคะเดี๋ยวเรามารอกันว่า6ในชุดนี้จะมาหรือเปล่าเนาะสำหรับแนวทางของวันที่14นะคะชุดสายวิ่งสายรูดนะคะพี่ๆจ๋า รอบนี้ได้6นะคะ แอดอาจจะมีขีดค่าขีดไม่เป็นระเบียบไม่สะอาดนะคะรอบนี้เดี๋ยวแอด หาที่ลบมาก่อนหมดนะคะหากใครชื่นชอบชุดนี้ตามชุดนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ